อันความรู้ควรเรียนทุกอย่าง ไม่ว่าต่ำสูงหรือปานกลาง ควรรู้ความหมายเข้าใจทั้งหมด แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่าง วันหนึ่งจะถึงเวลาที่ความรู้นั้นจะนำมาซึ่งประโยชน์ ค่อยๆตั้งตัว เหมือนค่อยๆก่อไฟจากกองน้อย ค่อยๆเก็บรวบรวมทรัพย์ ดังปลวกก่อจอมปลวก คนที่ภาคเพียรไม่หยุด เทวดาก็กีดกันไม่ได้ เมื่อได้เพียรพยายามแล้ว ถึงจะตายก็ชื่อว่าตายอย่างไม่มีใครติเตียน ไม่ว่าในหมู่ญาติ หมู่เทวดา หรือว่าพระพรหมทั้งหลาย เป็นคนควรหวังเรื่อยไป บัณฑิตไม่ควรท้อแท้ เราเห็นประจักษ์มากับตนเอง เราปรารถนาอย่างใด ก็ได้สมตามนั้น ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลมีปัญญา มีใจมั่นคงดีแล้ว ปรารภความเพียร ตั้งตนไว้ในธรรมในการทุกเมื่อ ย่อมข้ามโอคะที่ข้ามได้ยาก การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง กรรมไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ง่าย ส่วนกรรมใดดีและเป็นประโยชน์ กรรมนั้นแหละทำได้ยากอย่างยิ่ง ไม่ควรใส่ใจ คำแสลงหูของผู้อื่น ไม่ควรแสมองธุระที่เขาทำและยังไม่ทำ ควรตั้งใจตรวจตราหน้าที่ของตนนี่แหละ ทั้งที่ทำแล้ว และยังไม่กระทำ ความใฝ่เรียนสดับ เป็นเครื่องพัฒนาความรู้ ความรู้จากการเรียนสดับนั้น เป็นเครื่องพัฒนาปัญญา บุคคลที่อยู่ด้วยปัญญา ก็รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่รู้จักแล้วก็นำสุขมาให้